จะเป็นยังไงเมื่อเขาต้องเดินทางไปสืบสวนยังฮาวายรวมกับตำรวจสาวเจ้าของพื้นที่เพื่อล้างแค้นให้พ่อ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นเรื่อง Paradise City นำแสดงโดยบรูซวิลลิส จอห์นทราโวลตา เบรกเจนเนอร์ และปูไปรยา ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ณชายฝั่งเกาะมาวี นักล่าฉลาดชื่อเอียนกำลังหนีการไล่ล่า เพราะได้จับตัวชายมาคนหนึ่ง ซึ่งพอเห็นว่าหนีไม่รอด ก็ฝากข้อความบอกลูกชายชื่อไรอัน ว่าถ้าเขาต้องการทำธุรกิจนี้ต่อ ก็ต้องมีผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ พร้อมกับแนะนำร็อบ อดีตคู่หูของตัวเอง ซึ่งพอกล่าวลาเสร็จ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งพร้อมอาวุธมาบอกให้เอียนปล่อยชายที่จับตัวมา เขาเลยอ้างข้อกฎหมายของที่นี่ แต่พวกมันก็ไม่ฟังทันใดนั้นชายที่ถูกจับมาก็ขัดขืน เลยเกิดการปะทะกันขึ้น แล้วเอียนก็ถูกยิงจนตกน้ำไปครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่ร็อบ ขณะกำลังหาผู้ต้องสงสัยคดีลักรถ นิกกี้ก็เข้ามาทักทาย เขาเลยเปลี่ยนไปถามเธอแทน ซึ่งเธอที่มีหูมีตาเยอะก็รู้ว่าโคอาหรือผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ไหน เพียงแต่มีข้อแม้คือห้ามใช้อาวุธ และพอร็อบตอบตกลงก็ยอมบอกว่าโคอาซ้อมชก เอ็ม เอ็ม เอ อยู่ที่ชายหาดข้างๆเมื่อร็อบเจอโคอาก็จะเข้าไปจับ แต่ครูฝึกก็มาห้ามไว้ ทว่าพอรู้โคอาผิดจริง ก็ขอร้องให้โคอาชกวันนี้ก่อน เพื่อนำเงินไปให้แม่ ร็อบเลยใจอ่อนและก็ยอมรับข้อเสนอนั้นครับ หลังโคอาชกจบและเป็นฝ่ายชนะ ขณะร็อบจะจับก็เป็นเวลาเดียวกับที่นักสืบสาวชื่อซาวาน่าพาลูกน้องมาบุกจับโคอาพอดี ร็อบเลยรีบห้าม โดยอ้างโคอาอยู่ในความคุ้มครองของเขาแต่ขณะกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น โคอาที่กลัวเลยวิ่งหนี ร็อบกับซาวาน่าจึงรีบตามไปจับ ซึ่งสุดท้ายก็จับได้โดยได้รับความช่วยเหลือจากไรอัน เมื่อไรอันได้เจอร็อบ ร็อบก็แนะนำให้รู้จักกับซาวาน่า และพอทั้งคู่รู้ไรอันมาสืบเรื่องพ่อ ซาวาน่าก็บอกเธอเป็นคนทำคดีอยู่ พร้อมสั่งห้ามเขาเข้ามายุ่ง ทำให้ไรอันโมโหและก็ยังคงสงสัยพ่อถูกใครทำร้ายร็อบเลยเตือนอย่าพูดชื่อของเอียนอีก เพราะหมอนั่นมีศัตรูเยอะ จากนั้นก็นัดเจอกันที่บาร์ตอนเย็น หลังไรอันไปยืนยันว่าร่างที่พบเป็นพ่อจริงๆ ก็ไปหาร็อบที่บาร์จนได้รู้พ่อเป็นนักล่าที่เก่ง และร็อบเคยเป็นคู่หูของพ่อ เพียงแต่ทะเลาะกันหลังพ่อรู้ร็อบเป็นชู้กับภรรยาจนหย่าร้าง ทำให้ไรอันโมโหเมื่อรู้เขาเป็นต้นเหตุ ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าผิดจริง จากนั้นก็เปลี่ยนไปคุยถึงเรื่องทำไมเอียนโดนไล่ล่าไรอันเลยพูดชื่อเทียร์แลนด์ขึ้นมา เนื่องจากเดาว่าพ่อกำลังไล่ล่าหมอนี่อยู่ พร้อมโชว์คีย์การ์ดของโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งร็อบก็รู้จักสถานที่นี้ดี แต่ก็พยายามกล่อมไม่ให้ไรอันตามสืบเรื่องเทียร์แลนด์ เพราะมันเสี่ยงเกินไป แต่เขาก็ยังรั้น สุดท้ายร็อบเลยจะช่วยสืบด้วยอีกแรง โดยแบ่งค่าหัวกันคนละครึ่ง ขณะโรงแรมกำลังจัดงานเลี้ยงผู้ให้การสนับสนุนสวซึ่งจัดโดยบัคผู้มีอิทธิพลเขตนี้ หลายๆคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเขาที่เป็นผู้สนับสนุนหลัก ส่วนไรอันกับร็อบก็ฉวยโอกาสนั้นแอบเข้ามาในโรงแรม โดยไม่รู้เลยว่าพวกหน่วยคุ้มกันเห็นพวกเขาเข้าให้แล้ว เมื่อทั้งคู่เข้ามาในห้องพักของเอียนก็พบมันถูกรื้อจนเละเทะ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ละความพยายามจะหาหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ จนไรอันไปเจอรูปภาพเทียแลนเข้า สักพักแม่บ้านก็เข้ามาทำความสะอาดพอดี ทันใดนั้นหล่อนก็ถูกยิงทำให้ทั้งคู่ตกใจมาก หลังทั้งคู่ตั้งสติได้ก็เตรียมรับมือกับพวกที่บุกเข้ามา ซึ่งก็จัดการไปได้บ้างบางส่วน แต่ด้วยที่พวกมันมีมากกว่า ร็อบจึงโดนจับตัวไป ส่วนไรอันที่เห็นว่าไม่รอดแน่ ก็ตัดสินใจกระโดดหนีจากชั้นสิบลงไปที่สระน้ำ แม้ว่าจะรอด แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับอยู่ดี ขณะไรอันอยู่ในห้องขัง เจ้าหน้าที่ก็ลากตัวเขาไปด้านนอกเพื่อไปพบบัคทำให้เขางุนงงว่าบัคคือใคร ซึ่งบัคก็ไม่ได้ตอบ และบอกที่เรียกไรอันมาคุยก็เพื่อถามถึงพ่อหรือเอียน เพราะในอดีตเคยเจอพ่อหนหนึ่ง ซึ่งพ่อก็ได้มาถามว่ารู้จักเทียแลนไหม แต่บัคก็ปฏิเสธไป พ่อเลยเตือน เนื่องจากรู้บัคเป็นผู้ให้ทุนสว เลยกลัวตัวอันตรายอย่างเทียแลนจะพุ่งเป้ามาที่บัคแทน พร้อมจะให้การคุ้มครอง ทว่าบัคก็ไม่สนใจอยู่ดีครับ หลังบัคเล่าจบ ก็ถามไรอันมาทำอะไรที่เกาะแห่งนี้ เขาเลยตอบมาเพื่อสืบใครเป็นคนจัดการพ่อ บัคจึงบอกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเป็นคนจัดการเอง จากนั้นก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ปล่อยเขาก่อนทิ้งท้าย ถ้าบัคเป็นไรอันจะรีบหนีออกจากเกาะให้ไวที่สุด รวมทั้งไม่รับประกันความปลอดภัยของไรอันหลังจากนี้ด้วย ขณะไรอันกำลังยืนงงๆ สวรรณาก็มาอธิบายว่าบัคเป็นผู้มีอิทธิพลของเกาะ รวมถึงบอกข่าวร้ายว่าเธอเพิ่งถูกปลดจากคดีพ่อของเขา ไรอันเลยนึกถึงร็อบขึ้นมาว่าโดนจับตัวไป ทำให้เธอตกใจและก็เป็นห่วงมาก ด้านสวรรณาเธอพาไรอันไปที่คลับของนิกกี้เพื่อสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้น เนื่องจากหล่อนกับพวกสาวๆซึ่งเป็นอดีตทหารคอยทำหน้าที่ปกป้องเกาะแห่งนี้ โดยเฉพาะที่เมืองสวรรค์ทำให้เขาสงสัยเมืองสวรรค์คืออะไร จนได้รู้เป็นที่อยู่ของชาวเผ่าท้องถิ่น และกำลังเดือดร้อนจากการกว้านซื้อที่ดินทำเมืองของบัค ซึ่งหลังจากสาวๆรู้เรื่องก็แยกย้ายกันไปหาข่าวครับ เมื่อสาวนาได้คุยกับไรอันก็ได้รู้ แม้เขาจะมีอาชีพเดียวกับพ่อ แต่ก็ไม่เคยทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต สักพักเธอก็เล่าให้ฟังบ้างว่าอิทธิพลของบัคยิ่งใหญ่ขนาดไหน นิกกี้เลยเสริมอย่างการยิงกันที่โรงแรมวันก่อน ข่าวกลับบอกว่าท่อแก๊สระเบิดทำให้เขาเริ่มกังวล จากนั้นก็ขอร้องสวรรณาให้พาเขาไปยังจุดที่พ่อเสียชีวิตที ต่อมาสวนาก็พาไรอันไปที่ชายฝั่งและก็ใช้เครื่องตรวจจับโลหะตรวจสอบดูอีกรอบเพื่อจะเจออะไรเพิ่มเติมส่วนเขาก็เปิดฟังคลิปเสียงของพ่ออีกครั้งเพื่อจำลองเหตุการณ์ทันใดนั้นเธอก็เจอโทรศัพท์ของพ่อฝังอยู่ใต้ทรายส่วนร็อบแท้จริงแล้วเขาถูกบัคจับตัวมาเพราะสงสัยร็อบบุกมาที่โรงแรมทำไมแต่ร็อบก็ไม่ตอบกลับถามถึงไรอันแทนจึงได้รู้ไรอันปลอดภัยดีรวมถึงบัคได้ปล่อยตัวไรอันไปแล้วและก็จะปล่อยร็อบให้เป็นอิสระด้วยแต่ร็อบดันปากเสียโดยเดาว่าพ่อค้าขายของผิดกฎหมายอย่างเทียแรนเป็นผู้สนับสนุนบัคอีกทีซึ่งพอเห็นบัคเริ่มโมโหเลยข่มขู่จะเปิดโปงเรื่องนี้บัคจึงบอกไม่รู้จักเทียแรนอะไรนั่นจากนั้นก็สั่งให้มือขวาอัดร็อบจนสลบไปด้านสวนากับไรอันเมื่อมากู้ข้อมูลมือถือของเอียนก็เจอวิดีโอที่อัดไว้เพียงแต่ไม่ได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติมเพราะภาพไม่ชัดทำให้เขารู้สึกแย่เลยบ่นที่พ่อถูกฉลามกัดด้วยเธอเลยเอะใจขึ้นมาเพราะเกาะนั้นไม่เคยมีฉลามเนื่องจากมีแนวปะการังดังนั้นเลยจะพาเขาไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งรับผิดชอบแนวชายฝั่งนั้นอยู่โดยไม่รู้เลยว่าทั้งคู่ถูกลูกน้องของบัครู้เข้าแล้วว่าทั้งคู่จะไปที่ไหน ต่อมาสวนาก็พาไรอันไปที่เมืองสวรรค์โดยบอกเธอโตที่นี่มีป้ากับแม่คอยดูแลและเราอยู่กันแบบครอบครัวไม่นานนักก็มีกลุ่มคนพร้อมอาวุธโผล่มาเล็งใส่ไรอันเธอจึงต้องบอกเขามากับเธอทันใดนั้นป้าก็โผล่มาและถามเขาคือเพื่อนหรือศัตรูเขาเลยตอบเป็นนักสู้ป้าจึงยิ้มยิ้มก่อนชวนทุกคนไปทานอาหารพร้อมย้ำอย่าคิดสู้ที่นี่เด็ดขาดก่อนทานอาหารไรอันก็ได้รู้จากสวรรณาว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านเดียวที่ไม่ยอมรับสินบนจากบัคหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นกลุ่มต่อต้านสักพักพอชายคนหนึ่งรู้เขามาหาเอียนก็พาไปทำพิธีกรรมเพื่อดูว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่าขณะไรอันกำลังทำพิธีกรรมชายคนนั้นก็บอกให้นึกถึงพ่อทำให้เขานึกถึงอดีตตอนที่ถูกพ่อฝึกให้ใช้อาวุธซึ่งเขาก็ไม่ชอบดังนั้นจนถึงปัจจุบันเขาจึงไม่ยอมใช้อาวุธเลยทันใดนั้นก็พบว่าเอียนหรือพ่อโผล่มาทำให้เขามึนๆเพราะนึกว่าเป็นภาพหลอนก่อนจะได้รู้เอียนยังมีชีวิตอยู่เพราะได้รับการช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านนั่นเลยทำให้เขาดีใจมากต่อมาป้าก็เล่าให้ฟังว่ารู้จักเอียนเพราะเอียนมาสืบเรื่องบัคเพื่อช่วยเหลือเกาะนี้ดังนั้นหมู่บ้านนี้จึงเป็นมิตรกับเขาเพียงแต่เอียนยังคงรู้สึกเสียดายเนื่องจากหลักฐานมัดตัวบัคนั้นอยู่ในมือถือที่หล่นหายไปไรอันเลยยิ้มออกมาเพราะเพิ่งหาเจอจึงนำให้เอียนจนได้รู้เทียแลนก็คือบัคเนื่องจากไปผ่าตัดเปลี่ยนหน้ามาและชายที่เอียนจับตัวเมื่อตอนต้นเรื่องนั้นก็คือบัคเพียงแต่พลาดท่าให้กับมันทันใดนั้นนิกกี้ก็โทรมาบอกว่าร็อบถูกบัคจับตัวไปเอียนจึงจะไปช่วยโดยให้ไรอันรออยู่ที่นี่แต่ไรอันก็ไม่ยอมจนสวาน่าต้องมาห้ามและกล่อมให้ทั้งคู่ร่วมมือกันไปช่วยร็อบก่อนที่ร็อบจะหมดลมหายใจ หลังกลับมาจากเมืองสวรรค์ขณะทั้งหมดมานั่งวางแผนก็ได้เห็นข่าวเมืองสวรรค์ถูกบักถล่มทำให้เธอเสียใจมากเอียนเลยยิ่งอยากให้ทั้งคู่หลบหนีเพราะมันอันตรายแต่เธอก็ไม่ยอมเพราะอยากจะแก้แค้นพร้อมวางแผนว่าทั้งคู่จะปลอมตัวเข้าไปในงานเนื่องจากบัคจะจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับชัยชนะของสวโดยทั้งคู่จะไปช่วยร็อบส่วนเอียนก็ไปจัดการบัคสุดท้ายทั้งหมดเลยตกลงกันตามนั้นเมื่องานเริ่มไรอันก็ปลอมตัวเป็นคนขับรถไปส่งสาวๆรวมถึงสวรรณาจนสามารถเข้าไปในงานได้แต่ก็ไปเจอโคอาเข้าเนื่องจากกลายเป็นลูกน้องของบัคไปแล้วเพราะบัคช่วยให้หลุดคดีแต่พอรู้ว่าบัคเป็นคนไปถล่มเมืองสวรรค์ก็โกรธเพราะครอบครัวของโคอาอยู่ที่นั่นด้วยสุดท้ายโคอาเลยร่วมมือกับไรอันเพื่อไปช่วยร็อบหลังได้รับการช่วยเหลือจากสาวๆไรอันก็ลงไปยังชั้นล่างเพื่อหาร็อบแต่ก็ดันไปเจอครูฝึกหรือลูกน้องของบัคเข้าจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นซึ่งเขาก็พลาดท่าให้กับมันดีที่สวนาโผล่มาช่วยจึงจัดการมาลงได้สักพักโคอาก็โผล่มาเพื่อพาทั้งคู่ไปยังห้องขังทว่าก็ไปเจอยามหน้าห้องดีที่เอียนโผล่มาจัดการให้เมื่อทั้งหมดเข้าไปในห้องก็ไปเจอร่างของร็อบทำให้ไรอันเสียใจที่มาช้าแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้รู้นั่นเป็นร่างของลูกน้องบัคที่ถูกร็อบจัดการส่วนเอียนที่ได้เห็นหน้าร็อบก็โมโหขึ้นมาไรอันเลยรีบห้ามก่อนพาทุกคนหนีทว่าพวกมันก็รู้ตัวจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นและโดยที่พวกมันมีมากกว่าเลยต้องแยกย้ายกันหนี ด้านสวรรณาเธอหนีไปเจอมือขวาจึงจะทำการจับกุมแต่มันก็ขัดขืนเธอเลยจัดการมันทิ้งซะส่วนไรอันกับโคอาทั้งคู่ไปเจอบัคกำลังหนีไปขึ้นเรือทว่าทั้งคู่ก็พลาดท่าโดนยิงแต่อย่างน้อยก็จัดการลูกน้องทั้งหมดลงได้ก่อนบัคจะขึ้นเรือเอียนก็โผล่มาทำให้มันสงสัยเอียนรู้ได้ยังไงว่ามันคือเทียแลนเอียนเลยเฉลยเพราะตรวจสอบจากลายนิ้วมือบนรูปที่ส่งให้บัคดูตอนเจอกันครั้งแรกจากนั้นเอียนก็พลาดท่าถูกบัคยิงเมื่อทุกคนตามมาสมทบก็พบบัคขึ้นเรือหนีไปแล้วส่วนไรอันที่เห็นเอียนบาดเจ็บก็เป็นห่วงแต่เอียนก็สั่งให้ไรอันยิงจัดการมันก่อนจะพ้นระยะยิงทำให้ไรอันลังเลซึ่งสุดท้ายก็ยิงแค่เครื่องยนต์เพื่อจะได้นำตัวมันกลับมาลงโทษและหลังจากยิงเสร็จก็พบว่าเอียนนั้นเสียชีวิตไปแล้วนั่นเลยทำให้เขาเสียใจมากครับหลังจับกุมบัคได้รอบก็เข้ามาปลอบไรอันว่าพอจะภูมิใจในตัวเขาก่อนภาพจะตัดไปที่ไรอันมาร่วมงานฉลองสร้างหมู่บ้านเมืองสวรรค์ขึ้นมาใหม่จากเงินบริจาคของไรอันที่ได้มาจากการจับกุมบัคสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของไรอันที่ต้องสูญเสียพ่อไปจึงไปสืบหาสาเหตุที่แท้จริงจนรู้มันไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลชื่อบัคเขาเลยร่วมมือกับตำรวจสาวและเพื่อนซี้เก่าของพ่อซึ่งสุดท้ายก็จับกุมคนร้ายมาลงโทษได้สำเร็จก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Paradise City หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สามจุดหก คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ